หลังจากที่เรารื้อสวนแล้วก็ตากดินไว้ นี่คือปลูกผักบุ้งชุดใหม่ใส่กระถางใหญ่ เราก็ทำตัวกระถางนี้นะคะ ให้เป็นหลุมๆ เพื่อที่แบบปกติกระถางจะมีข้างๆแบบนี้ แบบนี้ นี่น้ำจะไหลออกหมด เราก็เลยคิดว่าเออทำเป็นหลุมๆเรียนแบบธรรมชาติ แล้วก็ปลูกผักบุ้งลงไป เพราะผักบุ้งนี่พอเติบโตแล้ว เขาจะแบบ เอ่อเลื้อยรอบๆเองเนาะ เราก็แบบนี้ อันนี้เพิ่งปลูกวันแรกนะ เพิ่งปลูกเพิ่งลงไปเลย รอบนี้ลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระถาง เนี่ย ก็ประมาณนี้ นี่ นี่ อันนี้วันแรกเลยนะ เรียนแบบธรรมชาติ ปลูกผักบุ้งนา เรียนแบบธรรมชาติ ปลูกแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ปลูกไว้เก่าแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือจะบาง เพราะว่าเราเอาตัว เอ่อ ยอดที่มีรากพอเป็นพันธุ์ได้ไปปลูกใส่ เอ่อ กระถางเมื่อสักครู่ที่ถ่ายให้ดู อันนี้คือเป็นกระถางเก่าก็จะเหลือน้อย เหลือจำนวนน้อย แต่ผักบุ้งนาเนี่ย เขาจะเจริญเติบโตเร็ว ถ้าฝนตกสักประมาณเจ็ดวันนี่คือที่เราเห็นเล็กๆน้อยๆหย่อมๆแหยมๆในกระถางเนี่ย ประมาณเจ็ดวันก็จะมีเยอะเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ดูตอนที่ว่า เอ่อ อะไรนะ ที่ประมาณเจ็ดวันหรืออะไรที่แบบขึ้นเยอะกว่านี้ติดต้นแล้วอะไรประมาณเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นหอกผักชี ผักชี เนี่ย อันเนี้ยที่ปลูกไว้ คือช่วงนี้ก็คือไม่ได้ดูแลเท่าที่ควร ก็ได้เท่านี้เอง ไม่ได้มีอะไรเยอะมากมาย อันนี้ต้นข่ากระกระเพรา กระเพรา นี่คือต้นข่าของเก่าที่ปลูกไว้ ส่วนนี้ที่ปลูกใหม่เมื่อวาน เราก็จะทำเป็นหลุมๆเหมือนกันนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าการผักแต่ละชนิดชอบน้ำน้อยน้ำมากไม่เหมือนกัน อย่างผักบุ้งนาเนี่ยเอาเอาจริงในร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเลย คือชอบอยู่ในร่องน้ำอะไรประมาณเนี้ยหลุมน้ำ หรือว่า อ่าคลองขนาดเล็กเขาก็จะมีผักบุ้งเกิดเอง ถ้าเราไปตาม อ่าแม่น้ำหรือคลองอะไรเงี้ย เราจะเห็นตรงที่เป็นตลิ่งตลิ่ง แล้วก็ตรงที่น้ำตื้นๆ ก็จะมีผักพวกนี้เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ เวลาเราปลูก เราก็จะปลูกเลียนแบบธรรมชาติ แบบนี้ได้กินแล้วก็ไม่ต้องดูแลด้วยนะ ปล่อยทิ้งขว้างได้เลยให้ น้ำฝนในธรรมชาติหรือน้ำค้างดูแลเขาได้เลย เดี๋ยวเราจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่